สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบ้านเหนาะ Channel กันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม
ส่งกำลังใจ
ที่อยู่ภาคเหนือที่อยู่ภาคกลางที่อยู่ภาคใต้
ไปให
ที่อยู่ภาค้อีสานและพี่น้องสป.
ลุงพลคนบ้า
ลาวนะครับผมแล้วก็สวัสดีลุงป้าด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับผมวันนี้ไปเก็บลูกทับทิมที่ปลูกไว้มานะครับผมจะลองผ่าดูนะครับเนาะ
ลุงพล
ก็เนี่ยครับมีรอยแตกเลยครับทับทิมทอง ปลูกไว้นะครับปลูกไว้กินนะครับวันเช้านี้ไปเด็ดมาครับนะไปเด็ดมาเดี๋ยวรู้วิธี
แฟนๆหลายร้อยอำเภอ
การปอกครับว่าข้างในจะเป็นยังไงครับเนาะ
เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ
ผมผ่าครึ่งเลยนะครับผม
ลุงพลป้า แตน สายทานน้ำใจ หลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี คนชัยพลคนนี้เชื่อในความดี
เพื่อง่ายเพื่อเป็นการง่ายนะผม
ศักดิ์ศรี ลูกผู้ชาย เชื่อในความ
นี่อุ้ย
อบอ้อมอารีสุข
เมล็ดร่วงมาแล้วสวยครับสีสวยมากเลยครับนี่ครับนี่ครับ
ใจ
เห็นไหมครับโอ้โหแสดงว่าหวานน่าดูครับเนี่ย
รอยยิ้ม ที่ลุงมอบ ขอบคุณจากใจ
สวยงามมากเลยนะครับพี่ๆครับ
มิตรรักแฟน
ทานด้วยกันนะครับผมเป็นผลไม้ครับ ปลูกไว้เองนะครับผมปลูกไว้เองนะครับผมก็เลยเด็ดมาทานดูนะครับผม
ทำความดี ความที่
แล้วก็
บ่มี ไฟฟู
ใบครับยอดใบเลยแก้สะดอกข้อได้ใบนะครับเด็ดยอดสะดอกคอได้ครับแก้คุณไสยได้หมดนะครับ
อย่าได้อด เด้อลุงพลคนหัวใจ
ยอดทับทิมครับลองไม่เชื่อลองไป search ดูนะครับลองไป search ดูในที่ประโยชน์ของเขานะครับ ใน Google นะครับผมลอง
สายบุญนำพา
search ดูได้เลยนะครับผม
หอมหา
นะครับ
หัวใจส่งความ
เดี๋ยวลองชิมดูครับเมื่อกี้ บิดออกแกะออกมาก็
ลุงพลป้าแตน
หกหน่อยนะครับผมสวยงามมากครับ
อีกหลายล้านคนให้ กำลัง
น่าจะหวานนะครับผมนี่ครับ มองไม่เห็นนะครับใส่มือนะครับผมน่าจะหวานนะครับ
ทำความดี ความที่บ่มี ไฟ
หวานแจ๋วเลยครับ
อย่าได้อดหู เด้อลุงพลคนหัวใจ แกร่ง สายบุญนำพาหอมหา
อมเปรี้ยวอมหวานนี่จังเลยครับ
หัวใจ ส่งความหา
พี่น้อง
แห่ง สู้สู้ ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้
คายเมล็ดออกนะครับผม
ใจ สู้สู้ ลุงพล
ขอบพระคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเหนาะ Channel นะครับผมขอบพระคุณมากเลยครับจะได้รับชมคลิปต่อไปนะครับผม
ให้กำลัง
ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านลุงป้ากับครอบครัวนะครับผมมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องพระคุ้มครองลุงป้ากับครอบครัวพี่น้อง FC กับครอบครัวตัวแอดกับครอบครัวด้วยเถิดสาธุเหนาะ Channel กราบขอบพระคุณมากเลยครับกราบสวัสดีครับผม